เดี๋ยวเราจะลองฉีดอีกทีนะครับ จับมือเดียวได้เลยนะครับ ล้างแอร์ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องเครื่องฉีดน้ำกันนะครับ ตอนแรกนะครับจะไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับ เครื่องนั้นนะครับเป็นเครื่องขนาดแค่ เก้าสิบ บาร์นะครับ แต่ว่าตอนจะไปซื้อจริงๆนะครับ มีเครื่องนี้กำลังเซลล์พอดีนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อย บาร์นะครับ เราก็เลยซื้อเครื่องนี้มาแทนนะครับ สินค้าในกล่องนี้นะครับ เป็นสินค้าตัวโชว์นะครับ ราคาก็เลยถูกลงมาอีกนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์บางอย่างไม่ครบนะครับ ข้อต่อนะครับหายไปข้อหนึ่งเนี้ยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นแค่สินค้าตัวโชว์เฉยๆนะครับ ZINSANO ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น FA หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งราคาแต่เดิมนะครับ ขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ลดลงมานะครับ เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ ก็ลดลงเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ซึ่งถูกกว่าตัว เก้าสิบ บาทที่จำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราก็เลยเอาเครื่องที่เป็น หนึ่งร้อย บาร์มาแทนนะครับ FA หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งร้อย บาร์ สำหรับ Family Class นะครับ ซึ่ง Zinsano เขาจะมีหลายคลาสนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ จะมีมือจับ นี่จะเป็นปืนสั้นนะครับของ Zinsano ตรงนี้นะครับจะมีระบบล็อกด้วยนะครับ ป้องกันการ เหนี่ยวไกปืนโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วน้ำออกนะครับ นี่นะครับ ให้ดูปุ่มตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยจะกดไม่ได้นะครับ เราต้องกดตรงนี้ก่อนปลดล็อกนะครับ ถึงจะกดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบสายน้ำนะครับ สายฉีดน้ำแรงดันสูงได้นะครับ หรือว่าดันสายฉีดน้ำเข้าไปเลยได้นะครับ นี่จะเป็นข้อต่อนะครับ สังเกตตรง ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเขี้ยวของเขาอยู่นะครับ เราก็ สวมเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะครับ นี่แน่นแล้วนะครับ เวลาปลดออกนะครับ ก็กดตัวนี้ออกมานะครับ นี่มียางโอลิงด้วยนะครับ ป้องกันน้ำรั่วนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึงสองล้อ อันนี้นะครับ หัวข้อต่อนะครับ สำหรับปืนสั้นนะครับ เนี่ยดีมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะไปล้างในที่แคบนะครับ หรือว่าล้างแอร์ก็ได้นะครับ นี่ดูตรงปลายนี้นะครับสำหรับปรับนะครับ ปรับสายฉีดน้ำนะครับ ให้ออกมาในรูปทรงที่ เป็นในวงกว้างนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองต่อข้อเสริมดูนะครับ เราก็เสียบตัวนี้ลงไป นี่สังเกตตรงนี้นะครับ เราก็สวมลงไปนะครับ นี่ปรับได้นะครับ สังเกตไหมครับ เราหมุนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อต่อยาวนะครับ ล้างแอร์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ฉีดล้างแอร์ได้นะครับ หนึ่งร้อย บาร์ฉีดได้นะครับ อันนี้จะเป็นกระบอกฉีดโฟมนะครับสำหรับใส่น้ำยานะครับ อ่าเดี๋ยวลองแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับสินค้าเอ่อใหม่แกะกล่องมาเลยนะครับ นี่กระบอกฉีดโฟมนะครับ ตรงนี้เขาตั้งใจตัดนะครับ ให้ขึ้นมานะครับ มีปุ่มหมุนปรับระดับด้วยนะครับ ให้ออกมากออกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองสวมแบบนี้ดูสิ อ่า เดี๋ยวเราลองต่อแบบยาวบ้างนะครับ อ้าวตรงนี้นะครับ นี่ เป็นไงครับ มีอะไรอีก โอ้อุปกรณ์เสริมนะครับ เยอะเลย ข้อต่อเร็วสายยางนะครับ ข้อต่อสายฉีดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่สายยางเข้าไปในนี้นะครับ ใส่ทางน้ำดีเข้าไปนะครับ ก็จะมียางโอลิงตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้อุปกรณ์สำหรับ ล็อกตรงตรงนี้นะครับ นี่พวกนี้นะครับ จะเอาไว้ล็อกตรงนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ มาดูสายกันบ้างนะครับ สายฉีดน้ำจะให้มายาวประมาณห้าเมตรนะครับ หัวข้อต่อตัวนี้นะครับจะเข้ากับทางด้ามปืนนะครับ ก็จะมีลูกยางด้วย ถ้าหากว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ให้เราสังเกตตรวจเช็คลูกยางก่อนนะครับ ว่ามีการเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าใช้ไปนานๆนะครับอันนี้นะครับสำคัญมาก เราก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สายเวลาจะปลดนะครับ ก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอยู่นะครับสังเกตตัวดีๆนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ ดึงออกมานะครับ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเสียบตรงท้ายเครื่องนะครับ ก็จะมีลูกยางโอลิงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น ข้อต่อทองเหลืองด้วยนะครับ มาดูไฮไลท์ของเครื่องบ้างนะครับ อึ๊บ อ่า นี่เป็นตัวเครื่องนะครับ คราวนี้มาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ มีคู่มือแล้วก็บัตรรับประกันสินค้านะครับ มีน็อตมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ on off นะครับ สายไฟนะครับ ตรงปลั๊กนะครับ จะเป็นชนิดหัวกลมนะครับ แล้วก็ให้มาความยาวประมาณห้าเมตรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้าง ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ที่เสียบสายฉีดน้ำนะครับ จะเป็นระบบเกลียวนะครับ ซึ่งให้ความแน่นหนาดีนะครับ ตรงนี้นะครับ pressure นะครับ max pressure อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาร์นะครับ flow อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบน้ำไหลนะครับ ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เรามาประกอบล้อกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ สองล้อนะครับ ใส่ล้อเข้าไปเลยนะครับ ประกอบง่ายนะครับ ล้ออีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เราก็ใส่รูเข้าไปเลยครับ กดเข้าไป อ่า ไปแล้วครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบในการเก็บกระบอกปืนนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวลากนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ย่อยๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตามนี้เลยนะครับ
พ่อทำอะไรครับ
พ่อทำอะไรครับ
ประกอบเครื่องฉีดน้ำครับ
ช่วยด้วยได้ไหมครับ
ช่วยด้วยได้ไหม
ได้ครับ ไปไหนมาครับ
มาแล้ว สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีกันแล้ว สวัสดีกันแล้ว สวัสดีก่อน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะทุกคน
อ่า อ่านะครับ เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยมาแล้วนะครับ ไปไหนกันมาครับ
ไปวิ่งเล่นมา
เมื่อกี้เพิ่งไปเล่นมาครับ
อ่า เดี๋ยวใครจะประกอบอันนี้ ใครจะประกอบชิ้นนี้
เนอะ
อ่า ใส่ยังไง ใส่ยังไง
ผมดู
ใส่ยังไง
เมื่อกี้แอบเห็นพ่อแล้ว
อ่ะ ไหน เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่ยังไง ใส่ยังไง
เดี๋ยวนะ
ไหนคุมด้วย คุมเข่าด้วย คุมเข่าด้วย คุมเข่าด้วย
ไม่ไม่ไม่หนู
ถอดออกยังไงอะถอดถอดออกยัง
ไม่ไม่ไม่ ไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อย
ไม่ที่พ่อยังทำ
ไม่เอา ไม่เอา นี่ไงพ่อทำนี่ ไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อย
พ่อมันดึงออกยังไงอะ
ฮะ
ดึงออกยังไง
ดึงออกตรงๆครับ ถ้าดึงออกก็ดึงออกตรงๆ นี่ ดึงออกตรงๆ เวลาใส่อะครับ นี่ดูเขี้ยวด้วย ดูเขี้ยวด้วย ใส่เข้าไป กดลงไป แน่นแล้ว ตรงนี้แน่นหรือยัง แน่นหรือยัง นี่ กดลงไปให้แน่นเลย เหมือนในรูปไหม
เหมือน
เหมือนอ้าว
ต่อไปอันนี้
อันนั้น
ที่หิ้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่หิ้ว
ที่จับนี่ไง
ที่จับเอาโอเค
ถ้าเกิดแล้วไม่ขันมันจะดึงไม่ออก
เหรอ แน่นหรือยัง แน่นหรือยัง ไหนดูสิ ไหนดูสิ ตรงนี้มีน็อตใช่ไหมอ่าไหนไหนให้กล้องดูสิ มีน็อตป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทับสายไฟทับสายไฟ
ดูดิ ดูดิ
อ่า มีน็อตไหมอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า หลังจากที่เราดันเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี
ลูน็อต
รูน็อตใช่ไหม มีกี่รู ตรงนี้มีกี่รู
หนึ่งสอง
สอง
สองรู อ่ะแล้วน็อตอยู่ไหนอ่ะ
นี่
ไหนนี่ใช่ไหม
มาพร้อมกับแผงแทม
อ้าวเหรอ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูแกะรูน็อตก่อน
แล้วก็มีอุปกรณ์เสริม
ขอนั่งเลยละกันเมื่อย
ชวิง
อันนี้คืออะไร
แต่ชิวิ่งชิวิ่งชิวิ่ง
น็อต
อ้าวน็อตน็อต
น็อต
อันนี้น็อตตัวเล็กหรือน็อตตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้มันจะเป็นแม่เหล็กอันเนี้ย
เราต้องใช้น็อตตัวใหญ่
ฮะตัวใหญ่เหรอ
ก็ใช้น็อตตัวใหญ่
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก เขามีสี่ เขามีสี่อันนะ
เดี๋ยวต้องวัดขนาดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว วัดขนาดก่อนสิ
อันนี้อันเล็ก อันเล็กอันนี้อันเล็กอันนี้อันใหญ่
อันนี้เล็ก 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 อันเล็กใส่ตรงนี้มั้งเนาะ
อันใหญ่ ใช่อันใหญ่อันใหญ่
โอเคอันใหญ่ อันใหญ่ใส่ตรงนี้ใช่ไหม
มา เอากันคนละรู
อ่ะ ช่วยกันขัน อ่ะ น้องขันรูโน้น น้องขันรูโน้น อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ อ่า
หมุนตามเข็มนาฬิกา
ขันเข้าไป อ่าหมุนตามเข็มนาฬิกา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นยังไง อ่าเดี๋ยวตรวจเช็คก่อน ขันให้แน่นนะ
ไม่ตั้งแต่เช็ดแล้วตัวเองก็หมุนอยู่แล้วแหละ
เออเอาแน่นหรือยังอ่ะ ไหนดูสิไหนดูข้างนี้สิไหนดูข้างนี้ อ้าวขันให้แน่นเลยอ่าพอตึงๆมือนะ เข้าใจไหม
แล้วทำไมมันไม่เท่ากันนะเดี๋ยวเราได้ตรงนี้มันโผล่
นี่เท่ากันแล้วนี่ไงสองฝั่งนี้เท่ากันแล้ว
ก็อันนั้นมันอันเล็กกว่านี้
ต่อไปอันนี้อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้ที่เก็บอุปกรณ์แล้วก็เก็บโฟม
อืม อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เราต้อง
ทำยังไงอันนี้ใส่ยังไง
ก็ต้อง
อันนี้ใส่ยังไง
มัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่รู้แล้ว
นี่ นี่เขาต้องใส่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อสวมให้
อ๋อนี่ไง
นี่ดูรูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ
มันจะมีเขี้ยว
อ่ามันจะมีเขี้ยวแล้วตรงนี้จะมีรูน็อตอยู่สองรูนะครับ เราก็ใส่เข้าไป
ดันเข้าไปด้วยเดี๋ยวนะ
อ่าเห็นไหมตรงไหม
มันต้องตี
อ่าไม่ต้องตีหรอกนี่จะมีรูน็อตอยู่สองรูนะครับแล้วเราก็เอา น็อตที่เขาให้มาสองอันตัวเล็กนะครับ ใส่เข้าไป
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ใส่เข้าไปแล้วขันเลย อ่าใส่เข้าไปแล้วขันเลยครับ
เล่นแล้ว
อ่า
คราวนี้ตึงๆมือนะน้องสาว
อ่าปล่อยเลยสิปล่อยเลยสิอ่ามาเดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้
มันเป็นแม่เหล็กมันจะจับได้
อืม
ใช่ของพี่ไหม อ๋อไม่เป็นไรแล้วมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
อ่าแน่นแล้วครับ แน่นหรือยัง
นั่นแล้ว
แน่นแล้วเอาเก็บไขควงก่อน
ต่อไปการประกอบสาย
ตรงนี้มันมีดู
เอาอันนี้รูอุปกรณ์ของเครื่องเขาครับ
ต่อไปสาย
สายก็จะ
สาย
เสียบด้วยกันระวังมือ
เข้า
อืมนี่เดี๋ยวดูสายก่อนเอานี้เป็นเกลียวใช่ไหม
ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ใช่
นี่เป็นเกลียวนี่เป็นเกลียวอ้าว
อันนี้เป็นที่ล้างโฟม
อ่าใช่อ้าวลองหมุนเข้าไป
ใช่ไหม อืม อ่ะ
อ่าจับตรงๆก่อนจับตรงๆ
หมุน
กดเข้าไปนะครับแล้วก็
หมุน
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 อ่ากดเข้าไปแล้วก็หมุน
พี่หมุน
หมุนให้ตรงๆนะครับอ่ะไหนหมุนสิ
หาหมุนนั่ง
อ่ะให้น้องหมุนบ้าง
อ่ะอ้าวตึงแล้วอ้าว
อ่ะอ่าตึงแล้วอ้าวตึงแล้ว
ต่อไปประกอบปืน
อันนี้ใส่อะไรอันนี้ใส่อะไรใส่นี้ใส่กับอะไรครับ
ใส่ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้ว
กระบอกปืนสั้น
อ้าว ใส่ยังไงคะ ดันดันลงไปแรงๆปึ๊บ
มาพี่ทำให้ไหม
ปึ๊บเอาโห
เดี๋ยว
เย้
ต่อไปการข้อต่อมาพี่ต่อเอง
โอเค
การข้อต่อ
เอาต่อยาว
มาต่อไป
ผิดทางเหรอ ได้แล้วแล้วก็เอาคนนี้มาใส่ไว้
เดี๋ยวนะใช่เหรอ อ๋อ
ตรงหรือยังตรงหรือยัง
นี่
อ้าวแล้วที่เหลือน่ะอุปกรณ์ที่เหลือน่ะ
ตอนที่เหลือก็ ทิ้ง
เดี๋ยว ทิ้งแล้วเราจะเสียบตรงไหนอะ
อันนี้อันนี้กระบอกฉีดโฟมใช่ไหมใส่ตรงไหนอะกระบอกฉีดโฟมใส่ตรงไหน
กระบอกฉีดโฟมใส่ตรงนี้
อืมอ่า
ไอ้ยากเออ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไหนใส่ยังไงเนี่ยเหรอใส่อย่างนี้เหรอ เขาเก็บแบบนี้เหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่นะ ใส่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีเครื่องมือ
เครื่องมือเอาเครื่องมือมา
ไปนั่งไปนั่งพี่หยิบก่อน
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเข็มแทง
นี่ไง
นี่เข็มแทง
อืมอ่า
ไหนคะที่ไหน
ตัวนี้นะครับก็คือ ตัวนี้คืออะไรครับ
ฟิลเตอร์ถังน้ำเข้าหรือตัวกรอง
แล้วตัวสีขาวๆนี่คืออะไรครับ
ตัวกรอง
ตัวกรองถอดออกได้ไหม
ได้ถ้าเกิดเราถอดออกก็คือเราสามารถเอาไปล้างได้
เอาไปล้างได้อ๋อโอเคถ้ามีฝุ่นละอองใช่ไหม
ไหนคะดูหน่อย
ใช่
ไหน
ถ้ามีฝุ่นติด
อ่าฝุ่นติดแล้วก็ไปล้างใช่ไหม
เหมือนกับเหมือนกับอันนั้นเลยที่
ฝุ่นมีจากไหนมั่ง อ่าฝุ่นน้ำตะไคร่ใช่ไหม
เหมือนก
เราก็หมุนเข้าไปั
บอื
นี่อ่าหมุนเข้าไปครับเด็กๆแล้วเราจะเอาน้ำจากที่ไหนเข้าเนี่ย
ม
โอเคผมรู้นู่นไง
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ผมว่าต้องเปลี่ยนหัวดีกว่าเพื่อให้มันมีความสวยงาม
ถ้าเกิดเราจะกินน้ำแล้วถ้าเกิดเราจะกินน้ำแบบนี้เราห้ามกินเพราะว่าเราต้องเอาไปกรองให้มันสะอาดก่อน
อ๋อเหรอเอากรองให้มันสะอาดก่อนใช่ไหม
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนหัวเลยแหละ
นี่นะครับหัวหัวที่เขาให้มาก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ
แต่จะไม่เหมือนกัน
ซินซาโน่
ซินซาโน่นะครับสีฟ้าหรือสีอะไรอันนี้สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าเข้ม
สีฟ้าอันนี้สีอะไรเนี่ย
อันนี้สีส้ม
สีเหลือง
สีเหลือง
สีส้ม
สีส้มหรือสีเหลือง
สีส้ม
อ่าสีส้ม
ส้มเหรอ
ถ้าเกิดเป็นเหลืองมันต้องมันต้องจางกว่านี้
เนี่ย ใช้อุ้ยใช้ด้วยกันได้ไหมอ่าลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว นี่เราจะใช้อันนี้ก็ได้หรือใช้อันนี้ก็ได้นะครับถ้าเรามีหัวฉีดกับสายฉีดยางเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้
อ่าเดี๋ยวลองสิ อ่าใส่ได้
แล้วเราลองฉีดได้ไหมลองฉีดโอ๊ย
ถ้าเราจะเปลี่ยนของเขานะครับอ่าเดี๋ยวลองลองเปลี่ยนของ
กระเด็น
ให้เราถอดตรงนั้น
เขานะ
ลองเปลี่ยนดู
อ่าลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนดู อ่าเดี๋ยวลองดูสิ
นี่
ใช้ยังไงอ่ะ
ผมคิดออกแล้วเอานี่
น่าจะต้องถอดตรงนี้ออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องล็อกไอ้นี่เลย
นี่นี่นี่ใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวล็อกเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เอง
นี่
แล้วก็เสียบเข้าไป
ดันตรงๆ
เสียบเข้าไป
เหมือนได้ใหม่
ฮะมันได้ไหม
เหมือน เออ เปลี่ยนจากเก่าเป็นใหม่
นี่
สวยเลยเว้ยโดนหน้า
แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้ำไม่น้ำ
โดนหน้า
เดี๋ยวดันยังไงอะใช่ไหน
ไหนปล่อยก่อนสิ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้
นี่ค่ะลองใส่หน่อย
อ่าเดี๋ยวก่อน
อ๋อเป็น S D S Plus
เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวต้องต้องดันเข้าไปลึกๆครับ ดันเข้าไปลึกๆ แล้วก็หมุน
ต้อง
หมุนเสร็จแล้วเราก็สวมเข้าไป
น้ำเข้าไปเล
นี่ล็อกไว้
ย เดี๋ยวลองเปิดน้ำดูไหม ไม่ได้
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาสายไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมเราฉีดไม่ออกอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เปิดน้ำไง
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อนี่ไงใส่ตรงนี้อุปกรณ์
อันนี้ เดี๋ยวเราไป
อุปกรณ์
เดี๋ยวเราไปลองกันไหม
อ่ารถไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปลองกันไหมว่ามันจะเป็นยังไง
มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ
เนี่ยไม่เป็น
สองช่องตรงนี้นะครับ เราสามารถวางอุปกรณ์ได้นะครับ นี่เราใส่หัวเข้าไปเลยนะครับ วางได้ ตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะทำการลองเปิดน้ำดู เดี๋ยวนะ เราต้องหาที่ฉีด เพราะว่าเวลา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเก็บสายไฟดีๆก่อนครับ มานี่มานี่ ดูสายไฟให้สูงๆนะครับ
ไปดูสิ นี่ไงผมมีต้นเหตุแล้วเนี่ยตรงนี้ลองดูไหม
เดี๋ยวน้องเอาไปเก็บก่อน น้องดูคู่มือเหรอ คู่มือเขาบอกว่าอะไรบ้างครับ เอาใส่รองเท้าใส่รองเท้า เครื่องนี้ดังกี่เดซิเบลครับ
เก้าสิบสองเดซิเบลครับ
เอาใหม่สิ
เก้าสิบสองเดซิเบลครับ เมื่อกี้ลิ้นพันหน่อยนะครับ
ไม่ชอบลิ้นพันอ่ะ
เก้าสิบสองเดซิเบลเก้าสิบสองเดซิเบลนี่ดังไหม เสียงดังมากไหม
ดังครับ เขาบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้ ใครใส่หูฟังเนี่ย เขาบอกเลยว่าต้องถอดเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครใส่ชมเนี่ย หูแตกได้ครับ
วิธีการใช้นะครับ ห้ามหัน
ห้ามหันไหใส่คน
หันใส่คนแล้วก็หันใส่อะไรครับ
พ่อ พ่อ
ใส่สัตว์
ใส่สัตว์เลี้ยง
พ่อเมื่อกี้พ่อพูดว่าห้ามขันคืออะไรอะพ่อ
ใส่สัตว์เลี้ยง เอาเหรออ๋อ พูด พูดเร็วไปหน่อย พูดเร็วไปหน่อย
อ๋อผมคิดออกแล้วแล้วก็ต้อง
แสดงว่าลิ้นพันใช่ไหม
อืม
ถอดหัวนี้ก่อน ต้องถอดหัวก่อน เพราะว่าเราต้องให้แรงน้ำมันเสถียรก่อน
อืมอ้าวเหรอ
จะเขียนคืออะไร
ก็เพื่อให้แรงน้ำมันพุ่งไปข้างหน้าก่อน
อ่ะ ไหนลองทำสิ ทำยังไง เราต้องเปิดน้ำก่อนไหม
อันนี้
เราต้องเปิดก๊อกน้ำก่อน
อ้า
ต้องกดไปด้วยไหม
พ่อ
กดด้วยนะ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ ไล่น้ำใช่ไหมครับ
เนี่ยน้ำ
ไล่น้ำ เอาเปิดก๊อกให้สุดเลยครับ
สุดเลยนะ
สุดเลย อ่ะไหนลองฉีดสิ
เดี๋ยวค่ะมั่ง
นะ ไหนหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ อ่ะ ฉีดใส่นี่ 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 ฉีดใส่กำแพง ฉีดใส่กำแพง
ตรงนี้เหรอ
อ่ะลองฉีดใส่กำแพงสิ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ แค่เปิดก๊อกน้ำอยู่นะครับ ฉีดใส่กำแพงไม่ฉีดใส่ดิน ฉีดใส่กำแพงนะ ห้ามฉีดใส่ดินนะ อ่าฉีดใส่กำแพงนะครับตอนนี้ฉีดน้ำใส่กำแพงอยู่นะครับโดยที่เรายังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดเครื่องเพื่อให้เราไล่แรงน้ำก่อนเพราะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเครื่อง
อ่าเดี๋ยว ไล่แรงน้ำได้แล้วครับตอนนี้เปิดเครื่องนะครับ
อ่ะลอง
อ่าไหน อ่ามาเดี๋ยวครั้งแรกครั้งแรกให้ผู้ใหญ่ทำให้ดูก่อนครับ
มา
อ่าเดี๋ยวครั้งแรกให้ผู้ใหญ่ทำให้ดูก่อนครับ
คือ ต้องอุดหูก่อน
อ่าจริงๆเราควรจะใส่หัวฉีดก่อนนะครับ เอาข้อต่อยาวมาก่อนเดี๋ยวทดสอบข้อต่อยาวก่อน
จะเอามาทำไมแล้วก็อยู่ตรงข้างๆนี้
อ่ะอยู่ตรงนี้เหรอโอ้มองไม่เห็น อ้าวข้อต่อยาวแล้วนะครับ ต่อไป ใส่หัวฉีดนะครับ
อุ้ย
โอ้แรงมากเลย เด็กๆถอยออกมา เปิดเครื่องนะครับ
เออ
มันแรงมากเลย
พระเจ้าช่วย
แต่ เดี๋ยวไปโยนฉีดตะไคร่ดีกว่าไหมอ่ะไม่ต้องให้
มันแรง
เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว
ต้นไม้อ่ะเดี๋ยวต้นไม้ก็พัง
เดี๋ยวแรงมากเลยดูสิ โอ้ย
เอ๊
ไหนลองฉีดสิ ฉีดใส่กำแพงสิ
อุ้ย
อุ้ยแรงไหม
แรง
แรงอย่าฉีดโดนต้นไม้นะฉีดฉีดโดนกำแพงก็พอ โอ้แรงมาก
มาผมลองบ้าง
พอแล้ว
แรงมากเลย
อ๋อคิดออกแล้วนี่ผมจะลองดูอันนี้ดู
อ่ายังครับยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราลองปืนสั้นบ้างนะครับตอนนี้ปืนยาวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบปืนยาวก่อนนะครับอ่าเด็กๆถอยก่อน
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะลองฉีด นี่นะครับ
อ๋อเสียงเอ็นก็คือ
อ๋อ
นี่ปรับหัวได้นะครับ
ไอ ไอชอบไอชอบไอน้ำ
นี่อ่ะน้อง ฮะอ่ะน้องถอยก่อน
หรือชอบไอน้ำมันคือ
นี่เราลองปรับได้นะ นี่ปรับให้แบนได้นะครับ นะครับ
พอแล้วเสียงนุ่ม
ครับ
แต่ว่าอาจ
เหมือนกินแคบแล้ว
เสียงนุ่ม
จะเสียงดังนิด
พ่อ
เสียงไม่ดังไม่ดังนะครับ นี่นะครับคือเสียงทดสอบ
เครื่อง Zinsano เอฟ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ พอบอกเลยว่าเมื่อกี้คุณฉี่ใช่ไหม
อ่า
ฝุ่นคือฟิวนู่นเลยครับ มาถ้างั้นเดี๋ยวเราลองปืนสั้นกันบ้าง
อ้าวน้องถอยมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มา เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เราปรับหัวได้นะครับ ปรับเป็นใบพัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดข้อต่อนะครับให้เหลือเป็นปืนสั้นนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ
กันมือได้
อ่า
มานำอันนี้
อันนี้ถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนครับอ่าถือไว้ก่อน
เก็บเข้ากลับเข้าตรงนี้
ตอนนี้เรา นี่นะครับดูตรงปลายกระบอกนะครับ ถ้าเราหมุนนะครับองศาของน้ำนะครับที่ฉีดออกไปนะครับ
มันก็จะหุบหรือจะเปิด
อ่า แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเปิดนะครับ
แม่แปะ
โอ้ นี่ครับ แรงมากเลยนะครับ ล้างรถได้ไหม
ตกลง ได
ได้
้
ล้างพื้นได้ไหม
ได
ได้
้
ล้างแอร์ได้ไหม
ได้
ได้
ได้เหรอ ได้ไหมล้างแอร์ได้ไหม
ได้
เอาไปล้างอะไรได้อีก
ล้างตะไคร่
เอาไปล้าง
ล้างตะไคร่ใช่ไหม
ล้างตะไคร่ล้าง
นี่ไงตัวอย่างคือตรงนี้ พี่ลองฉีดดูได้ไหม
อืม อ่าโอเคครับอ่าลองไปฉีดดูถ้าฉีดตรงนั้นเราต้องใส่กระบอกปืนยาวดีกว่า
ล้างคราบล้างคราบได้
อ่าเดี๋ยวปิดก่อน อ่ะถอดยังไงครับถอดยังไงครับ
กดตัวตรงนี้
อ่าแล้วทำไงต่อครับ
ตัว ตรงตรงนี้ กด แล้วก็นำตัวนี้
แน่นหรือยังหัวแน่นหรือยัง เช็คดูซิหัวแน่นหรือยัง
นั่นแล้ว มาเดี๋ยวลองฉีด
อ่าพอก่อนครับพอก่อนครับพอก่อนอ่าพอก่อน
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเมื่อกี้ฉีดแค่ตรงนี้คือ
พ่อจะกายกรรมต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เข่ากว่าเดิมอะ
พ่อ
อ่าเดี๋ยวจะลองฉีดพื้นดูนะครับ
พ่อพ่อจะกายกรรมต้นไม้ใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่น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 เต็มเลย
ไม่ใช่ฝุ่นเขาเรียกว่าขี้โคลน
เดี๋ยวเราจะลองฉีดพื้นกันบ้าง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่ใช่โฟมเหรอพ่อ
เดี๋ยวเราใช้
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทุกคนดูข้างใน
สายไม่ยาวเลย
ดูข้างในนี่สิมันเหมือนที่มันเหมือนที่ล้างจานเลยแต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบที่แบบเป็นสีเทาๆอ่ะนั่นนะ
เดี๋ยวนะ ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว พี่วันพี่วันดึงดึงดึงปลดปลดสายสีเขียวก่อนสายสีเขียวสายสีเขียวสายสีเขียว
ตรงนี้
อืมปลดมาปลดมา ดึงนะช่วยพ่อดึงด้วยดิช่วยพ่อดึงสายสีเขียวด้วย วางไว้
ไปด้วยนิดนึง
วางเอามาให้นะ
อืมเห็นไหม อ่าไหนลองไหนลองลากสายออกไปสิ
นี่จะคือการฝนตก นี่คือกายกรรมฝนตก
โอ้โหสายยาวสายยาวกี่เมตรครับ
ห้าเมตร
ลมเย็นมากถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดใครไปอยู่ข้างนอกบ้านบอกเลยว่าเย็นมาก
อยากลองฉีดแล้วอ่ะ
อ่า
เย็นกว่าในบ้าน
สายยาวห้าเมตรนะครับ เปิดเลยครับ
ฉีดเลยใช่ไหม
หันไปทางโน้น
ตรงนี้
อ่าตรงนี้อ่า
สามารถปรับองศาได้
นะอ่าลองปรับองศาดู ต้องฉีดใกล้ๆฉีดใกล้ๆครับเจาะพื้นใกล้ๆ
สามารถ
ให้น้องบ้างให้น้องบ้าง
คือเสียงนุ่มนวลมากอะ
เจาะพื้นใกล้ๆครับเจาะพื้นใกล้ๆเจาะพื้นใกล้ๆให้พื้นสะอาด
ชอบกัน
ไหนลองฉีดซิลองฉีดต่อเลยลองฉีดต่อเลย ใกล้ๆดิใกล้ๆใกล้ๆลากพื้นใกล้ๆอ่า นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองฉีดพื้นให้ดูนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ
มันเหมือนทะเล ตาชอบอันนี้
ปรับหัวได้นะครับ
เหมือนกับตอนล้างตะไคร่เลยอ่ะ
นี่ ทุกคนดูรอยนะครับ นี่นะครับก็คือที่เราฉีดไว้นะครับอ่าน้องถอยออกมา เดี๋ยวเราจะลองฉีดอีกทีนะครับจับมือเดียวได้เลยนะครับ
แต่ว่า
อ่าไหนลองฉีดดูซิไหนไหนลองฉีดแบบพ่อดูซินี่ใช้ในครัวเรือนนะครับเด็กๆก็เล่นได้นะครับ เด็กๆก็ใช้งานได้นะครับ
ต้องก่อนเราลองปืนสั้นนะ
ถ้าเราจะให้พื้นสะอาดแบบเนี้ยเออเราก็
เขาต้องแบบหัวเล็กเหรอ
อ่าเราต้องฉีดไปใกล้ๆจ่อไปใกล้ๆเป็นไงบ้างเด็กๆเครื่องนี้ใช้ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีมาก
ดีมาก โอ้ยนะก็คนที่ดีมาก
ถ้าเกิด
ดียังไงดียังไงเครื่องนี้ดียังไง
เราเสียง
ดีที่ว่าเสียงเครื่องนุ่มนวลแล้วก็ให้ความแรงด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
เกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าไปลืมกดช่องจีวัน Channel แล้วก็ภาษาคิด Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
แล้วลืมไฟ
เดี๋ยวเรามาดูตอน
แล้วลืมช่องไฟดีชาแนลไว้
ใช้เสร็จแล้วนะครับ
น้องยิ้มหน่อยสิคะลูกทำไมหน้ามุดตุ้งอย่างนั้นนะ
อ๋อมาสาเขาเจ็บนิ้วถ้าหากใช้งานเสร็จแล้วครับให้เราทำการบิดก๊อกทำการถอดอ่ะเดี๋ยวมีคนถือให้หน่อยทำการถอดตัวนี้นะครับออกมาปุ๊บ
อืม
อ่ะนิดนึงแล้วทำการเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเครื่องให้หน่อยทำการกดปืนค้างไว้นะครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่อง แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ เพื่อให้น้ำที่อยู่ในกระบอกปืนเนี่ยออกนะครับ
อืมครับ
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ทำการถอดเก็บอุปกรณ์นะครับโอ้โหน้ำกระเด็นเลย
ถ้ากระบอกปืนตันทำยังไงครับ
ให้เราทำการดึงเข็มออกมา
ครับ
อย่างนี้
แล้วทำยังไงต่อครับ
เอานี้มาโอ้ยเจ็บเลย ให้เราทำการเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราทำการจิ้มไปที่ปลายบริเวณกระบอกปืนนะครับ จิ้มไปปุ๊บ ทำการนำอันนี้มาจ่อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครจะถือ
อ่ะ
ให้ทำการเสียบเข้าไปในนี้ครับ ทำการจิ้มลงครับแล้วก็ทำการ นำมันเนี่ย เจาะเข้านะครับแล้วก็ทำการเดี๋ยว
อืม
เอานี่มานะครับเป็นที่รองแล้วกัน แล้วก็ทำการ เปิดนะครับ
ต้องดันเข้าไปสุดก่อนครับดันเข้าไปสุดก่อนครับดันเข้าไปสุดก่อนดันเข้าไปสุดก่อน ดันได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้คนละหัวกันฮะ อันนี้เอาไว้น้ำเข้าเฉยๆครับไม่มีอะไร
แล้วก็ทำการดึงออกมา
อืม ดึงออกมาไป อันนี้ไม่เป็นไรครับอ่ะขอสรุปจากการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับ Zinsano รุ่น FA หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำความสะอาดพื้นให้สะอาดนะครับก็ควรจ่อปลายกระบอกปืนนะครับไปใกล้ๆกับพื้นที่เราจะชำระนะครับพื้นก็จะสะอาดยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็ขจัดคราบฝังลึกได้นะครับรุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ